เคยไหมครับเอา AI มาสร้างหน้าเว็บให้เราโอ้โหแป๊บเดียวมันออกมาเลยครับแต่ว่ามันทำยังไงก็ไม่ได้ดั่งใจครับถามว่ามันเกิดจากอะไรวันนี้เรามาลองดูกันครับแน่นอนครับถ้าเกิดเป็นเว็บง่ายๆที่เราเรียกว่า static web นะอารมณ์เหมือนกับเว็บองค์กรเว็บอะไรที่แบบโชว์ข้อมูลทั่วๆไปอะนะมันก็ไม่มีอะไรครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างเป็นเว็บแอปเนาะหนึ่งอย่างที่เราต้องรู้เลยคือการมีความรู้พื้นฐานครับอย่างเช่นในเคสนี้นะเราสร้างด้วย React ที่เป็น Next.js นะฮะถ้าเกิดว่าเราต้องการแก้เนี่ยโอ้โหโค้ดมันเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องรู้เพื่อที่เราจะได้ชี้จุดให้เขาแก้ได้อย่างง่ายๆนั่นเองอย่างเช่นในกรณีนี้อ่ะเราเห็นได้ว่าสิ่งที่มันขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยครับถ้าเรารู้ว่ามันคือแท็กเนี่ยชีวิตเราจะง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่งครับเพราะว่าหน้า website ไม่ว่าจะเป็นเว็บแอปเว็บอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นบนหน้าบ้านแบบนี้เนี่ยมันจะอาศัยแท็กที่หน้าตาคล้ายๆต้องบอกว่าคล้ายๆนะสิ่งที่เรียกว่า HTML หน้าตาแบบนี้นั่นเองนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าพอเรารู้แล้วว่าอ๋อหน้าเว็บทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือการประกอบโครงกันแบบนี้เราก็จะชี้จุดในการแก้ไขได้ง่ายขึ้นครับอย่างเช่นเราบอกว่าอ่ะโอเคแท็กตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรครับถ้าเกิดเรารู้พื้นฐาน HTML ง่ายๆเราก็จะเห็นว่า P ตัวนี้คือพวกเหมือนกับ paragraph เนาะหรือว่าข้อความต่างๆนั่นเอง ถ้าเกิดเราต้องการแก้ข้อความทั้งเว็บเลย เราอาจจะพิมพ์ผ่าน AI ครับบอกว่ารบกวนให้แท็ก P ทั้งหมดแสดงเป็นสีนี้ให้หน่อย อย่างเช่นสีพื้นหลัง สีตัวข้อความแบบนี้เนี่ยสีข้อความทั้งหมดบนเว็บที่เป็นไซส์เดียวกันแบบนี้ ก็จะเปลี่ยนสีทั้งหมดเลยนั่นเอง หรือรวมถึงครับผมเราบอกว่าเออแก้ข้อความตรงนี้ให้หน่อยสิถ้าเกิดเราอ่านโค้ดออกนะครับเราก็แค่คัดลอกโค้ดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ไปบอกเขาว่าแก้ข้อความให้หน่อย อาจจะแสดงเป็นโลโก้ให้หน่อยแสดงเป็นภาพให้หน่อยก็ได้เหมือนกันหรืออย่างเช่นในเคสนี้นะครับผมใช้บน ChatGPT เลยบอกว่าสร้างหน้าเว็บขายทุเรียนแบบไวๆถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เราก็บอกว่าเอ้ยอยากจะได้ภาพจริง ๆ มาทำยังไง แต่ถ้าเกิดเรามีความรู้พื้นฐานนะ ผมกดหยุดแล้วเราเลื่อนดูอ๋อลิงก์ตรงเนี้ยภาพเนี่ยมันน่าจะมีปัญหา เราก็แค่ก๊อปข้อความตรงนี้ไปนะฮะแล้วไปบอกเขาหน่อยว่าภาพไม่แสดงผลรบกวนขอแบบแสดงผลได้ให้หน่อยเรียบร้อยครับ ภาพขึ้นมาแล้วครับ ร้านขายทุเรียนเป็นภาพน้องหมานะ หนึ่งอย่างเลยนะคือเราต้องเข้าใจข้อจำกัดของตัว generative AI ก่อนเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยจะทำการดึงข้อมูลแบบก่อนหน้านี้มาแล้วรูปมันอาจจะเปลี่ยนลิงก์หรือว่ารูปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้าใจนะว่าลิงก์เนี่ยมันคือรูปอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเราพอเข้าใจเว็บอีกนิดนึงเราก็บอกว่าโอเค ไม่เอาภาพจากลิงก์พวกนี้แล้วเอาเป็น placeholder แทนแล้วกัน แค่นี้ครับผมนี่เห็นไหมทุเรียนก็จะขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็น placeholder นั่นเองเนาะเราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นภาพที่รอเอาภาพจริง ๆ มาใส่ ตัวนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นงานมนุษย์ของเราอยู่ดีเนาะเพราะว่าเราก็ต้องหาภาพมาใส่นะครับเลือกภาพกันเอง แต่หลักๆ แล้วหน้าเว็บเราก็เสร็จสิ้นขึ้นมา และเราก็รู้วิธีการว่าจะต้องแก้ตรงไหนนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะผมความรู้พื้นฐานตรงนี้เนี่ยว่าเออถ้าเกิดเราอยากจะใช้ AI สร้างเว็บนะแต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าต้องแก้ตรงไหนเว็บมันประกอบด้วยอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้แก้ไขดูแลรักษาอย่างถูกต้องนะครับผมเราสามารถเข้ามาที่ AI Web Builder Master Class ได้เลยครับเป็นคลาสวันเดียวของ borntoDev สอนสดผ่านออนไลน์ครับเราสามารถเข้ามาเพื่อที่จะทำเวิร์กช็อปไม่ว่าจะเป็นในการใช้ AI นะครับผมประกอบกับความรู้ HTML CSS JavaScript พื้นฐานเนี่ยเพื่อสร้างมาเป็นหน้าเว็บของเรายังไงได้บ้างนั่นเองลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ครับในราคาประหยัดมากเลยครับ 1,590 บาทสำหรับ 10 ท่านแรกนะครับใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูที่ Event Pop ได้เลยครับ